สวัสดีค่ะ เรายังมาต่อกันที่ planet Neptune นะคะ Neptune เนี่ยมันเป็น planet ที่ให้ทั้งคุณและโทษ ให้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ มันจะไม่เหมือนกับจูปิเตอร์ที่มาเพื่อให้อย่างเดียว นักโหราศาสตร์บางคนเนี่ยให้ Neptune เป็นดาวร้ายนะคะ พอๆกับ Saturn หรือว่าพลูโตเลย มันจะไม่ดีกับเราก่อน เพื่อให้เราได้ต่อสู้เอาตัวเองขึ้นมา และหลังจากนั้นเราจะได้พรจากมันเอง Neptune ในบ้านหนึ่งนะคะ Neptune บ้านนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็น underdog คุณจะตกเป็นเหยื่อ คุณจะรอรับคำสั่งอย่างเดียว คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มี energy ที่จะเป็น leader หรือมี passion ใดๆ ไอเดียหรืออุดมคติของคุณมันไม่มีเลย คุณใช้ชีวิตแบบตามหลังคนอื่นมาก คุณรู้สึกอ่อนแอ และทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาเพื่อที่จะให้คุณได้ต่อสู้เพื่อที่จะเป็นตัวเอง ต่อสู้เพื่อตัวของคุณเอง พอคุณได้ทำงานกับมันแล้วเนี่ย คุณจะมี passion ที่เยอะมากๆ ไอเดียของคุณจะเจิดจ้าเจิดจรัส ถ้าคุณได้ทำงานกับมันแล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้าง create คุณจะสู้เพื่อความจริง คุณจะปกป้องตัวเองจากคนที่บูลลี่คุณ คุณจะปกป้องตัวเอง เพื่อเอาชีวิตรอดจากคนที่กดคุณไว้ คุณจะกลายเป็นคนที่มี psychic ability คุณจะมองเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในดินแดนเนรมิต คุณจะเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อกลายมาเป็นผู้ล่า จากที่คุณเป็นคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร identity ของคุณเป็นใคร คุณมาที่นี่เพื่ออะไร คุณก็จะกลายมาเป็นคนที่รู้จักตัวเองมากขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณจะเจอกับตัวเองและจริงจังกับมัน คุณจะมีความรู้สึกที่อึดอัดเพราะคุณโดนคนอื่นกดไว้ คุณอยากจะออกจากการที่คุณได้โดนบังคับจากใครสักคนหนึ่ง และเวลานั้นล่ะค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ ในวันที่คุณระเบิดมันออกมา คุณจะรู้ว่าไม่มีใครเอาตัวตนของคุณไปได้ คุณก็คือคุณ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงคุณไปช้าๆ คุณจะได้พึ่งตัวเองในที่สุด ก่อนที่คุณจะแข็งแกร่งเนี่ย คุณจะอ่อนแอก่อน ก่อนที่คุณจะครีเอทีฟเนี่ย คุณจะมึนตึ๊บก่อน ก่อนที่คุณจะเป็นผู้ล่า คุณจะเป็นเหยื่อก่อน ก่อนที่คุณจะไป save ใคร คุณจะ save ตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะหาตัวเองเจอ คุณจะสูญเสียความเป็นตัวเองหลงทางก่อน มันคือเกมของ Neptune Neptune บ้านสองนะคะ นี่เป็น relationship คุณกับเงิน มันจะทำให้คุณสูญเสียคุณค่าของตัวเอง คุณจะมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะ Neptune อยู่ที่ไหน มันเป็นเหมือนหมอกควันที่บังตาคุณอยู่ คุณจะเห็นผิดเป็นถูก คุณไม่สามารถมองเห็นความจริงได้ และบ้านสองหรือ Taurus นี่เหมือนกัน คุณจะมองไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณเอง คุณอาจจะให้ค่ากับสิ่งที่ผิดอยู่ คุณไม่รู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงของคุณน่ะ คุณให้ค่ากับอะไรกันแน่ และความเกี่ยวข้องคุณกับเงิน คุณจะมีบทเรียนเกี่ยวกับเงิน คุณจะคิดถึงแต่เรื่องเงิน คุณจะคิดถึงแต่การทำเงิน คุณจะจินตนาการแต่เรื่องของ material world เงิน ความรวย ความมั่งคั่ง คุณจะได้เรียนรู้ที่จะมีเงินก้อนใหญ่ๆ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีอินคัมเข้ามาแบบไม่ขาดสาย และคุณจะได้เรียนรู้เวลาที่มันเสียไปหมด เรียนรู้การล้มละลาย การไม่มีเงิน การเป็นมหาเศรษฐีมันเป็นยังไง การไส้แห้งมันเป็นยังไง คุณจะได้เจอสองสถานการณ์นี้อย่างแน่นอน เวลาที่คุณมีเงินเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่รู้จักตัวเอง เพราะคุณมีทุกอย่างรอบตัวหมดแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องดิ้นรนกับอะไร คุณไม่สามารถงัดความสามารถที่แท้จริงของคุณในตัวออกมา เพราะคุณมีทุกอย่างแล้ว คุณไม่ต้องได้ไปพัฒนาตัวเองกับเรื่องอะไร คุณจะได้เรียนรู้ความรู้สึกของการมีเงิน และคุณจะได้เรียนรู้ความรู้สึกของการถังแตกมันเป็นยังไง และคุณจะได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงในวันที่คุณถังแตกนี่แหละ คุณจะได้เรียนรู้ว่าเงินคือทุกสิ่งทุกอย่าง และเงินก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน คุณจะรู้สึกตีกันอยู่สองอย่างก็คือ คุณต้องการเงิน และคุณก็ไม่ต้องการเงิน คุณรู้สึกว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่ต้องการมัน แต่พอเวลาที่คุณป่วยเข้าโรงพยาบาล คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณต้องการมันนี่นา คุณไม่สามารถกำหนดรายได้ของคุณได้ แต่ละครั้งเนี่ยมันมาไม่เท่ากัน พอมันมาเยอะเนี่ยก็คือมาเยอะมาก พอมันไม่มาเนี่ยก็คือเงียบกริบ คุณจะได้เป็นอิสระทางด้านการเงิน คุณจะไม่ได้โหยหามันอีกต่อไป คุณจะได้ตกตะกอนกับตัวเองว่า ชีวิตคุณต้องการมันหรือไม่ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน คุณอาจจะไม่ได้ต้องการที่มันมากมาย อาจจะต้องการมันแค่พอเพียง และ placement นี้นะคะ คุณจะได้ทำอะไรจากหัวใจเพื่อคนอื่น คุณจะได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น โดยปราศจากเงินเป็นตัวหลัก placement นี้เนี่ย คุณสามารถสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง placement นี้นะคะ คุณจะสามารถสร้างอะไรบางอย่างด้วยหัวใจ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณ และคุณจะเห็นคุณค่าภายในของคุณ เป็นความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ความสุขที่ไม่ได้ใช้เงินหรือทรัพย์สินเป็นหลัก คุณจะได้ต่อสู้กับคำถามที่ว่าเงินสำคัญหรือไม่สำคัญในชีวิตคุณ แล้วอะไรที่มันสำคัญในชีวิตคุณ บ้านสามนะคะ ครูชื่อดังที่มาสอนในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมี placement นี้อยู่ ในช่วงแรกๆนะคะ Neptune เนี่ยมันจะมาทำให้คุณรู้สึกไม่เคลียร์ การเรียนรู้ของคุณรู้สึกไม่เคลียร์ คุณเรียนอะไรก็ไม่เข้าใจ คุณไม่สามารถเข้าใจอะไรได้อย่างง่ายๆ พูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่สมาธิสั้น คุณไม่สามารถจัดการกับระบบความคิดของคุณได้ คุณคิดไปเรื่อยเปื่อยสมองคุณมันเปิดกว้างมากๆ มัน connect ได้กับทุกสิ่ง สิ่งที่คุณพูดเนี่ยบางทีคนธรรมดาอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้ เพราะมันค่อนข้างไปไกลและลึกมากๆ คำพูดบางประโยคมันไปไกลจนคนฟังเนี่ยตามไม่ทัน พอคุณได้ตกตะกอนกับตัวเองแล้วเนี่ย คุณมีสติอยู่กับปัจจุบันจัดการกับระบบความคิดของคุณได้แล้วเนี่ย สมองคุณจะสดใสมากๆ สมองคุณจะอะไรไปกับโลกแห่งจิตวิญญาณ คุณต้องรู้จัก train สมองของคุณให้โฟกัสอยู่อย่างเดียว ฝึกสมองของคุณให้โฟกัสอยู่ที่สิ่งสิ่งเดียว อย่าไปโฟกัสหลายอย่างในเวลาเดียวกัน placement นี้นะคะ คุณมีความสามารถที่ พูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณมี psychic ability คุณสามารถโทรจิตได้ คุณสามารถดาวน์โหลดภาพความทรงจำเก่าๆในอดีตได้ หรือแม้กระทั่งภาพอนาคตมันจะลอยมาให้คุณเห็น นี่คือพรวิเศษที่ Neptune มอบให้กับคุณ Neptune บ้านสี่นะคะ บ้านนี้เนี่ยมันคือ emotion ความรู้สึกที่ค่อนข้าง deep ค่อนข้างลึกซึ้ง หรือคุณอาจจะมีบทเรียนอะไร challenge อะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวของคุณ การพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ คุณจะได้เรียนรู้ช่วยเหลือคนอื่น ฟื้นฟูจิตใจของคนอื่น คุณจะได้เรียนรู้ว่าทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไง คุณจะได้มีบ้านที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ หรือในช่วงวัยเด็กนะคะ คุณอาจจะได้มาสตรักกับครอบครัว บ้านที่คุณอยู่ คุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่เหมือนบ้าน แต่พอคุณได้มาทำงานกับ Neptune แล้วเนี่ย มันจะพาคุณไปอยู่ในครอบครัวที่เป็นครอบครัวแห่งโลกจิตวิญญาณ คุณจะมีบ้านที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย อาจจะไม่ใช่เป็นครอบครัวที่เป็นสายเลือดของคุณนะคะ คุณอาจจะได้เจอเพื่อน ได้เจอกลุ่ม network ที่คุณรู้สึกว่ามันอบอุ่นเหมือนบ้านของคุณ และในกลุ่มนั้นแหละมันคือกลุ่มจิตวิญญาณ มันเปรียบเสมือนบ้านและพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ช่วงแรกที่คุณจะต้องมาเรียนรู้เนี่ยมันค่อนข้างเจ็บปวดมากๆ เพราะมันเล่นกับอารมณ์และความรู้สึกของคุณ และความเจ็บปวดนี้แหละมันจะทำให้คุณได้ ทัชคนอื่น ได้เข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้น เพราะคุณผ่านเรื่องราวอันเจ็บปวดมาหมดแล้ว บ้านนี้นะคะ คุณเข้าอกเข้าใจคนอื่นเป็นอย่างมาก คุณรู้สึกถึงความต้องการของคนอื่น โดยที่คนอื่นไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากขอคุณออกมา Neptune บ้านห้านะคะ คุณมีโอกาสมากๆที่จะเป็นนัก create นักสร้างสรรค์ ไอเดียของคุณมันเจิดจ้ามากๆ ถ้าคุณได้กำเนิดผลงานอะไรบางอย่าง หรือคุณได้เป็นผู้กำกับหนังเนี่ย ผลงานของคุณตรงนี้ คุณจะใส่จิตวิญญาณและหัวใจของคุณเข้าไปด้วย บ้านนี้เป็นบ้านของความสุข คุณจะมา dealing อยู่กับความทุกข์ก่อน ก่อนที่คุณจะมีความสุข คุณจะกลายเป็นคนที่มีความรักโรแมนติกมากๆ ความสุขของคุณมันล้นหลามมากๆ หรือถ้าคุณมีลูกนะคะ คุณอาจจะได้เอาอุดมคติของคุณเนี่ยไปยัดไว้กับลูก คุณได้ตั้งความหวังไว้กับลูกของคุณ พอถึงเวลาที่ลูกคุณไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการแล้วเนี่ย คุณอาจจะเกิดความทุกข์ นั่นแหละค่ะ Neptune มันมาสอนให้คุณ ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับลูกของคุณ ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงเงินทอง และ placement นี้นะคะ คุณจะเป็น inspire ให้กับตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้เป็น inspiration เป็นคนต้นแบบให้กับคนอื่น คุณอาจจะเป็นนักสร้าง inspire หรือว่านักสร้างคำคม คุณสามารถเอาบทเรียนชีวิตคุณเนี่ยมาถ่ายทอดเป็นคำสอนให้กับคนอื่นได้ Neptune บ้านหกนะคะ ในทุกๆวันของคุณเนี่ย ในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย คุณมีนางฟ้า มี God มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบๆตัวคุณในทุกๆวัน คุณอาจจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ biology psychology หรือว่า anatomy งานที่คุณทำอาจจะไม่ใช่งานที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่ามันสำคัญมากๆ งานที่คุณทำในแต่ละวันเนี่ย มันอาจจะไม่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่มันเป็นงานที่สำคัญมากๆ ใครก็แล้วแต่ไม่สามารถขาดคุณไปได้ ถ้าขาดคุณไปแล้วเนี่ย เรือไม่สามารถแล่นได้ คุณเป็นเหมือนผู้ช่วยของกอด หน้าที่ของคุณมันสำคัญมากๆ บ่อยครั้งนะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด หรือบางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาแค่ใช้ประโยชน์จากคุณ อย่าให้ใครได้เข้ามาทำแบบนั้นกับคุณนะคะ ถ้ามี Neptune อยู่ตรงนี้เนี่ย คุณจะช่วยเหลือจนคุณลำบาก ให้คุณได้ set boundary ให้กับตัวเอง เซตความสมดุลให้กับตัวเอง อยู่ในสังคมที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณจริงๆ การที่คุณได้ให้ การที่คุณได้ช่วยใครสักคนแล้วเนี่ย แล้วเขาให้คุณค่าของคุณกลับมา เขาคนนั้นเห็นคุณค่าของคุณจริงๆ Neptune มันอาจจะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณมันค่อนข้างน่าเบื่อนะคะ คุณทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองไปวันๆ Neptune มันจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ว่าการทำงานในสิ่งที่คุณรักเป็นประจำทุกวันเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกับทำงานประจำเพื่อคนอื่น เพื่อบริษัทของคนอื่น ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเอง คุณจะได้พัฒนาฝีมือของคุณ skill ของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ใช้ skill นั่นแหละ เอามันมาเป็นงาน งานที่คุณรักจริงๆ และสิ่งนั้นมันจะช่วยเสริมสร้างจิตวิญญาณของคุณ มันจะช่วยเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณ คุณจะรู้สึกแตกต่าง เมื่อคุณได้ทำงานประจำเพื่อคนอื่น กับทำงานประจำเพื่อตัวเอง คุณจะได้เจอกับคนเก่งหลายๆ คนที่จะมาช่วยคุณพัฒนาฝีมือ พัฒนาตัวเอง พัฒนา skill ฝีมือตัวเอง เพื่อนำไปต่อยอดเพื่อตัวคุณเอง บ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านของ Virgo Virgo จะไม่รู้ว่าตัวเองเก่งและฉลาดและมีประโยชน์ จนกว่าที่จะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาบอก Virgo ว่า คุณเก่งนะ คุณโคตรเก่งเลย คุณโคตรฉลาดเลย คุณโคตรเป็น master เลย และตอนนั้นแหละ Virgo จะรู้สึกตัวว่าเขาเก่งจริงๆ เขาต้องการคำชื่นชมจากคุณ เพื่อที่เขาจะได้มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความสามารถของตัวเอง placement นี้เนี่ยคุณอาจจะได้มารักษาคนป่วยทางจิตก็ได้ Neptune บ้านเจ็ดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างปิดบัง ลึกลับ ซับซ้อน และมันแฝงไปด้วยบทเรียน มันจะเป็น relationship ที่ทำให้คุณต้องผิดหวัง และเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มันค่อนข้างเจ็บปวดเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายผิด คุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ว่า relationship คุณเนี่ยจะมา fail คุณ ถึงแม้ว่าคุณมีคู่ก็ตาม คุณจะยังรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ มันเป็นการเตือนให้คุณได้รับรู้ว่าคุณต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง ถ้าใครมี placement นี้นะคะ คุณจะต้องมาเผชิญหน้ากับ relationship คุณจะมาทำงานกับตัวเองโดยขาด relationship ไม่ได้ คุณจะไม่สามารถเจอ self worth self esteem ได้ถ้าคุณไม่เจอไม่เผชิญหน้ากับ relationship ช่วงวัยเด็กคุณอาจจะไม่ได้รับความรักจากครอบครัวที่เท่าที่คุณต้องการนะคะ คุณอาจจะได้รับแหละ แต่ว่าคุณต้องการที่มันใหญ่มาก แต่ครอบครัวของคุณให้ได้แค่นี้ คุณเลยรู้สึกว่าคุณขาด พอคุณเติบโตมา คุณเลยรู้สึกโหยหากับความรัก พอคุณเจอกับแฟนของคุณ หรือมี relationship เนี่ย คุณเลยอยากที่จะมอบความรักให้กับคนที่คุณรักอย่างล้นหลาม บางทีมันมากเกินไป บางทีเขาไม่ได้ต้องการมันด้วยซ้ำ สมมุติว่าคนที่คุณมอบความรักให้ เขาไม่ได้ให้อะไรตอบกลับมาเลยล่ะ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic มากๆ คุณได้แต่ให้ คุณได้แต่ทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว Neptune เนี่ยมันจะมาเรียกร้องให้คุณได้เข้าใจว่า ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นยังไง การให้และการรับที่ดีเป็นยังไง และอย่าเอาคนใหม่ไปรักษาบาดแผลที่คนเก่าทิ้งไว้ให้กับคุณ มันไม่ใช่ที่คุณจะใช้คำว่าการ move on ที่ดีคือการมีคนใหม่ เพราะคุณจะเอาใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตคุณ และมันจะกลายเป็น pattern เดิมๆ ให้คุณกลับมารักษาหัวใจก่อน เข้าใจตัวเองก่อน เข้าใจว่าที่แท้จริงคุณต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์ Neptune มันจะมาสอนเรื่องนี้ให้กับคุณได้อย่างลึกซึ้ง Neptune บ้าน แปด นะคะ บ้านนี้เนี่ยมันคือบ้าน sexual connection มันเป็นบ้านแห่งความสัมพันธ์ในเชิงลึก Neptune ตกที่นี่เนี่ยมันอาจจะอยากให้คุณเนี่ยได้ control คู่รักของคุณ คุณจะมา dealing กับความสูญเสีย ความผิดหวัง คุณจะมาตามหาความจริง ความจริงที่มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ คุณอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ dead body คุณจะได้เห็นคนตายเยอะๆ และคุณจะคิดได้ว่า นี่แหละสัจธรรม นี่แหละความไม่แน่นอน ความไม่ยั่งยืน การเกิดแก่เจ็บตาย คุณจะเข้าใจมันมากขึ้น คุณจะรู้ว่าการตายการจากลาเป็นเรื่องธรรมดา โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงาม คุณอาจจะมาทำลายต้นแบบอะไรบางอย่าง เพื่อที่คุณจะได้เป็นต้นแบบใหม่ให้คนรุ่นใหม่ คุณจะได้เป็นคนสุดท้ายที่จับมือคนใกล้ตาย เพื่อนำเขาไปสู่โลกแห่งความตายได้อย่างสมบูรณ์ คุณจะเป็นคนที่เห็นพวกเขาตายต่อหน้าต่อตา หรือว่าการล้างป่าช้า การ clean dead body การช่วยเหลืองานศพ เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะช่วย ด้านที่ดีของ placement นี้นะคะ คุณอาจจะเป็นหมอในห้องดับจิตก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เล่นดนตรีเล่าเรื่อง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เล่นดนตรีเล่าเรื่องสนุกสนุกสร้างความสนุกสนานให้กับบ้านพักคนชราก็ได้นะคะ เพื่อทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้ตายอย่างสงบ Neptune บ้านเก้านะคะ Neptune บ้านนี้เนี่ยมันมาสอนเกี่ยวกับความหมายของชีวิต ทุกคนจะเชื่อว่าคุณคือผู้วิเศษ คุณมีของดี คุณใช้ความเชื่อและความศรัทธาที่คุณเชื่อ belief system ของคุณ แชร์มัน แชร์เรื่องราวของคุณ และผู้คนจะให้ความสนใจแก่คุณ แต่ก่อนที่คุณจะเจอความเชื่อและศรัทธาพวกนี้เนี่ย คุณจะหลงทางก่อน Neptune จะพาคุณไปมัวเมากับความรู้ผิดๆ ความเชื่อผิดๆ ความศรัทธาผิดๆ กูรูที่มีความเชื่อผิดๆ จนคุณคิดว่าสิ่งที่คุณเชื่อมันถูกต้องแล้ว มันจะเอาคุณไปในทางที่ผิดก่อน คุณจะได้ไปเจอ wrong God ก่อน ก่อนที่คุณจะไปเจอ true God และคุณจะได้ตกตะกอนว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องโกหก คุณมี power มาก ๆ ที่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องของ spiritual คุณจะมาเป็นผู้ที่เผยแผ่ความรู้ และบางครั้งนะคะ ความเชื่อที่คุณเผยแพร่ออกมาเนี่ย มันได้ถูกบล็อกจากคนหมู่มาก มันได้ถูกบล็อกจากผู้คน มันเลยทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจกับความเชื่อของคุณ เพื่อนๆอาจจะเตะคุณออกจากกลุ่มก็ได้ เพราะคุณพูดในเรื่องของที่น่าเบื่อ คุณอาจจะถูกเตะออกจากกลุ่มก็ได้ เพราะคุณเชื่อไม่เหมือนกับที่พวกเขาเชื่อ แต่ให้คุณมั่นใจในความเชื่อของคุณ ถ้ามันเป็นความเชื่อที่เป็นความจริง ยึดหลักความดี ให้คุณมั่นใจกับมัน ใครไม่ฟังคุณไม่เป็นไร ในช่วงแรกอาจจะมีคนฟัง สามสี่ คน คุณก็สอนไปไม่เป็นไร ให้เชื่อมั่นกับ belief system ของคุณ ถ้ามันตั้งอยู่ในหลักความดี คุณอย่าไปกลัว สิ่งที่สำคัญก็คือคุณทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ใส่จิตวิญญาณของคุณลงไป และ Neptune จะมอบตำแหน่ง Spiritual Master ให้กับคุณ คุณจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคน และมันจะเปลี่ยนโลกของคุณไปตลอดกาล Neptune บ้านสิบนะคะ คุณมาที่นี่เพื่อตามหาความสำเร็จ การ calling ของคุณคือการทำงานกับจิตวิญญาณภายใน คุณมีความต้องการในชีวิตที่มันมากกว่าเงินทอง ที่มันมากกว่าความสำเร็จ คุณต้องการชีวิตที่มันมาเติมเต็มจริงๆ placement นี้นะคะ คุณจะได้รักษาคนอื่น คุณจะมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งคนแปลกหน้า คุณก็มีความเห็นอกเห็นใจพวกเขา คุณจะได้ทำชีวิตของคุณให้มันสำเร็จเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อ คุณวอลต์ดิสนีย์นะคะ เขามี placement นี้ เขาได้เอาจินตนาการของเขาเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรม รูปธรรมที่มันกลายเป็น legacy ของเขา จินตนาการของคุณวอลต์ดิสนีย์เนี่ย มันได้สร้างตำนานให้กับคนรุ่นหลัง การ์ตูนของเขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนทั่วโลก คุณก็สามารถสร้างอะไรบางอย่างที่มันเล็กๆได้ สร้างอะไรบางอย่างที่มันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ในภายหลัง อะไรก็แล้วแต่ที่คุณสร้างมันออกมาด้วยใจเนี่ย มันจะสามารถ healing เพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ อย่าคิดว่าความฝันของคุณมันไร้สาระนะคะ อย่าคิดว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป เกินกว่าที่คุณจะเอื้อมมันถึง คุณไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรบ้าง อย่าเลิกล้มความฝันของคุณเด็ดขาด ให้คุณเริ่มต้นความฝัน สตาร์ทความฝันเล็กๆของคุณเลยวันนี้ ถ้าคุณไม่ได้ลองทำ คุณก็จะไม่รู้เลยว่าความฝันเล็กๆของคุณบางทีมันอาจจะยิ่งใหญ่เป็น legacy เป็นตำนานให้คุณก็ได้นะคะ Neptune บ้าน สิบเอ็ด นะคะ คุณมีพรสวรรค์ทางด้านสติปัญญา คุณมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากๆ คุณเป็นนักปราชญ์ คุณเป็นนักประดิษฐ์ คุณเป็นนักคิดค้น คุณเป็นนัก creator คุณมองการไกล คุณเป็นคนที่ปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระจากความไม่รู้ อะไรก็แล้วแต่ที่พวกเขาไม่เข้าใจ คุณจะสามารถปลดล็อกให้พวกเขาเข้าใจได้อย่างง่ายๆ คุณมาเรียนรู้ความฉลาดในด้านจิตวิญญาณ คุณมีพลังที่จะให้ความกระจ่างแก่ผู้อื่น คุณอาจจะต้องได้มาสูญเสีย identity ของคุณในช่วงแรกนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ตามหาความ unique ของตัวเอง ความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อให้คุณได้ตามหากลุ่ม network ของคุณ แต่ถ้าคุณหลงทางเนี่ย คุณก็จะสูญเสียความเป็นมนุษย์ของคุณไปเลย คุณมี sense ในการสแกนเพื่อน เพื่อนคนไหนคือ fake friend เพื่อนคนไหนคือเพื่อนแท้ของคุณ มันยากมากๆที่จะสอนคุณหรือว่าโค้ชคุณ เพราะคุณมีความคิดที่แตกต่างไม่เหมือน มีความคิดที่เป็นตัวของตัวเอง คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่ยอมฟังใครทั้งนั้น Neptune มันจะทำให้คุณเย่อหยิ่งอยู่กับความรู้ของคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความรู้ที่เหนือกว่าคนอื่น วันที่คุณเจอคนที่เก่งกว่าคุณ และวันนั้นแหละมันจะทำให้คุณรู้สึกแพ้ วันนั้นมันจะทำให้คุณได้รู้สึกสำนึกว่า คุณไม่ได้เก่งกว่าใคร มีคนเก่งมากมายเหนือกว่าคุณ มันจะทำให้คุณได้ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นมากขึ้น งานของคุณก็คือมาเพื่อ Service Public คุณเป็นคนที่มองเห็นอนาคตไกล คุณเป็นคนที่คิดถึงอนาคต คุณไม่ได้มีตาทิพย์นะคะ แต่ว่าคุณคำนวณจากสถานการณ์ณปัจจุบัน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่า ถ้าวันนี้ทุกคนตัดต้นไม้เนี่ย ในอนาคตอีก ห้าสิบ ปี หนึ่งร้อย ปี มันก็อาจจะเกิดน้ำท่วม และคุณได้สร้างอะไรป้องกันมันไว้ คุณได้คิดเครื่องมืออะไรที่จะป้องกันน้ำท่วมได้ในอนาคต คุณสามารถคิดคำนวณอนาคตได้เลย และคนชื่อดังที่มี placement นี้นะคะ ก็คือ นิโคลา เทสลา และอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เขามี placement นี้อยู่ Neptune บ้าน สิบสอง นะคะ บ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านของ Neptune เลย คุณสามารถเข้าใจในเรื่องของจิต คุณสามารถสื่อสารได้กับทุกๆพลังงาน สามารถสื่อสารกับสัตว์หรือพลังงานหรือธรรมชาติ คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล คุณมีความสุขกับชีวิต ชีวิตที่มันเป็นชีวิตที่สมถะ แต่ในช่วงแรกเนี่ยคุณจะได้มาตีกับอีโก้ของคุณ อีโก้ของคุณอาจจะไม่อยากใช้ชีวิตที่สมถะก็ได้ บางครั้งเนี่ยคุณสับสนระหว่างโลก ทรี ดี กับโลก ห้า ดี บางทีคุณอยู่ในโลก ห้า ดี จนคุณเหม่อลอย จนคุณไม่รู้ว่าเพื่อนข้างๆพูดอะไรกันอยู่ บางทีคุณจินตนาการเกินไป อยู่ในโลกของแดนเนรมิตมากเกินไป จนลืมไปว่าคุณก็ต้องมาใช้ชีวิตประจำวันในโลก ทรี ดี เหมือนกัน คุณไม่สามารถสร้าง balance ให้กับโลก ทรี ดี และ ห้า ดี ของคุณได้ สติของคุณไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุณไม่ได้อยู่ในโลกแห่งปัจจุบัน หรือบางทีคุณบังคับตัวเองให้ใช้ชีวิตในโลก ทรี ดี มากเกินไป จนไม่สามารถ connect กับโลก ห้า ดี ได้ ใครที่มี placement นี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะนิพพานสูงมากๆ คุณสัมผัสได้กับทุกสิ่ง God คือคุณ และคุณก็คือ God คุณเอา power นั้นจาก God ส่งผ่านมายังคุณ และคุณได้มอบต่อไปยังเพื่อนมนุษย์ สิ่งนี้ล่ะค่ะคือ healing reading คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้ แต่คุณก็ต้องระวังด้วยว่าชีวิตจริงในโลกนี้ โลก ทรี ดี นี้เนี่ย มันเจ็บปวด เพราะในโลกนี้เนี่ย ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันเจ็บปวดและโหดร้ายมากสำหรับคุณ แค่คุณเห็นแมวโดนรถชนตายข้างถนนคุณก็รู้สึกเจ็บปวดกับมันแล้ว ภารกิจของคุณมันยิ่งใหญ่มากๆ คุณมีพลังวิเศษที่ Neptune มอบให้กับคุณ คุณจะได้เข้าใจว่าคุณไม่ใช่ร่างกายนี้ ร่างกายนี้ไม่ใช่ของคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันคือโซลภายใน เวลาที่คุณมีความรักหรือไปทำความรู้จักกับใครเนี่ย คุณไม่ได้ดูรูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขา แต่คุณได้ทำความรู้จักไปถึงโซลภายในของพวกเขา เวลาที่คุณพูดคุยกับเพื่อนมนุษย์ คุณมองทะลุไปถึงจิตวิญญาณภายในของพวกเขา และสิ่งนี้ล่ะค่ะคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คุณสามารถรักษาพวกเขา รักษาจิตวิญญาณภายในของพวกเขาได้